มาในแนวของแผนไทยอยู่นะ
พี่ติ๊กรู้ไหมว่าตอนนี้อัดแล้ว
เอาจริงเหรอ
แต่ว่า ภาพมันเป็นยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
อ๋อ
โอเคนะ
อ่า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 
อ่ะไม่เป็นไรสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหมอวี
คือรายการเราอ่ะไม่มีรูปแบบ
เอาไม่ดีแล้วค่ะดีแล้ว
อยากจะคุยอะไรก็คุย <laughs> วันนี้เชิญ
นานาจิตตัง
พี่ติ๊ก
ค่ะ
เมื่อ EP 6กับพี่ติ๊ก
อ่ะ
แต่ EP นี้ทำไมดูพี่ติ๊กดูเด็กลง
ดูเล็ก เด็กโอ้โหขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
<laughs> ครับผม
จะบอกว่าก่อนมาเป็นสวนี่เป็นแฟนคลับหมอวี
อ่า โอ้ขอบคุณครับ
เพราะว่าชื่นชมในการที่คุณหมอรักษาคนแล้วก็ให้ความรู้ในเชิงที่คนไข้ไปดูแลตัวเอง อันนี้เป็นพื้นฐานที่ดีมาก
อืม
เป็นพื้นฐานที่ดีมากเพราะส่วนหนึ่งคือเราก็เป็นแพทย์แผนไทยเรารู้ว่าการรักษาแบบองค์รวมเนี่ยมันจะได้ผลกับคนไข้มากมากกว่าการใช้เคมี
ใช่ นั่นคือ ใช่จริงๆนั่นคือเป้าหมายผมเลย
ถูกต้องถูกต้อง
ผมรักษาโรคพวกอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย
อ่า
ผมเห็นแล้วสงสารพูดจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือเขามาแล้วเขาแบบเขาขยับไม่ได้คือเขาป่วยเขาไม่ได้ป่วยคนเดียวไงใช่ไหมพี่ติ๊กเป็นหมอแพทย์แผนไทยเราจะรู้
อืมอืม ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
คนไม่ได้ป่วยป่วยคนเดียวเขาป่วยทั้งครอบครัว
ทั้งครอบครัวอืม
คนนู้นก็ต้องมามีภาระตรงนั้นตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นดีที่สุดผมจึงมาทำ
อืม
YouTube ทำ
ใช่
Facebook อะไรพวกเนี้ย
ใช่
ทำ TikTok เนี่ย
เป็นผลดีกับคนไข้มากเขาได้หันมาดูแลตัวเองดูแลครอบครัวอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ติ๊กไปเรียนแผนไทยด้วย
อืม แล้วเอาแต่ก่อน
เพราะเราทำแต่ก็คือติ๊กก็จบ finance
เอาจริงป่ะ
แล้วก็เบื่อชีวิตกรุงเทพไงแล้วก็เฟดตัวเองออกไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วรู้มันดี
อืม อืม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 
มันดีมากปลูกผักกินเองใช้ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกทั้งหมด
อืม ใช
เลี้ยง่ไก่เลี้ยงอะไรจนรู้สึกเฮ้ยมันดีกับร่างกายเราแล้วเราได้นอนพักผ่อนเต็มที่ตื่นเช้ามาสดชื่นนี่คือชีวิตที่ทุกคนปรารถนา
โอ้โหสุดยอดก่อนมาเป็นสวนี่คือชีวิตแบบนั้นเลย
ชีวิตแบบนั้นเลย
แล้วตอนนั้นทำอะไรฮะเอาจริงๆแล้ว
ตอนนั้นก็คือทำฟาร์มออร์แกนิก
ทำเป็นคนทำฟาร์มออร์แกนิกเลยไม่ได้เป็นแพทย์
ใช่ แล้ว คือเรียนไฟแนนซ์ก่อนแต่แรกเป็นเรียนไฟแนนซ์แล้วก็จบแล้วก็ทำงานก็ปีหนึ่งแล้วก็เราไม่ชอบแหละเรารู้ว่ามันดีไซน์ชีวิตตัวเองไม่ได้ไม่ใช่ชีวิตที่เราปรารถนา
รักษาคนด้วยไหม อ่ะ อ๋อ อ๋อ
ก็เลย fade ตัวเองออกไปเรียนรู้การทำเกษตร
ครับครับ
แต่ปัญหาของเกษตรคือ การคิดที่ไม่เป็นระบบ
อืม
เขาไม่ได้คิดก่อนว่าคุณทำแบบนี้แล้วบั้นปลายจะเป็นยังไงแต่ติ๊กใช้เวลา2
อืมอืม
ปีในการเลือกที่เราจะทำอะไรเกี่ยวกับเกษตร
ครับครับ
สุดท้ายมาจบที่การทำเพาะเห็ด
เพราะเห็ด
อ่านหนังสืออยู่2 ปีทำไมต้องเลือกเห็ด เพราะเห็ดหนึ่งไม่สามารถเจอเคมีได้
ถ้าเจอไปมันตายเลย
มาตายเลยสองคือ เห็ดเนี่ยได้เงินทุกวันเพราะเราเคยทำงานประจำมันตอบโจทย์เราสองข้อนี้
อืม แสดงว่าคนที่กินเห็ดนี่ปลอดสารแน่
ใช่ถูกต้อง
แล้วอุ้ยผมต้องหัดกินเห็ดละเห็ดหูหนูเห็ดอะไรได้หมดเลยนะ
ถูกต้อง แล้ว ถูกต้องก็เห็ดอาหารมาก่อนแล้วทีนี้เราก็เอ๊ะมันดีนะ
อืม
แล้วก็เริ่มมาศึกษาเรื่องเห็ดเป็นยา
เห็ดเป็นยา
ใช่เพราะเรามาอยู่กับสุขภาพมาก็เลยเริ่มศึกษาเห็ดเป็นยาก็เลยลงมาทำเรื่องเห็ดหลินจือกับเห็ดถังเช่า
โอ้โ
โอ้ คือมันแปรรูปได้มันทำให้เรา
อ๋อ
มีอาชีพมีรายได้เป็นรายปีเกิดขึ้นนี่คือการคิดอย่างเป็นระบบ
อันนี้รายได้เลย
ถูกต้องเห็ดอาหารแล้วก็ยังทำได้รายได้รายเดือนรายวัน เห็ดยาเป็นรายปีซึ่งมันทำให้ยกระดับการเป็นภาคการเกษตร
อืมอืม
อันนี้คือการเราคิด อย่างครบวงจรเลย
โอ้โหสรุปตอนนี้พี่ติ๊กทำปลูกเห็ด
พ อทำเห็ดเป็นยาเนี่ยมันก็เลยเป็นตัว active ให้เราไปเรียนแพทย์แผนไทย
อืม
เพราะอยากรู้ว่า ไร่เห็ดเป็นยามัน active กับร่างกายเรายังไง
อืม
ก็เลยไปเรียนแพทย์แผนไทยจนสอบได้ใบประกอบก็เลยเปิดคลินิก
เป็นเปิดคลินิกแพทย์แผนไทยเลยโอ้โห
ที่ประจวบ
อันนี้แพทย์แผนไทยนี่แพทย์แผน
ใช่
ปัจจุบันอันนี้เราโคกันได้
ปัจจุบันแต่จริงๆแล้วมันควรจะต้องไปคู่กันนะเราไม่ได้ anti อะไรนะแต่ว่าคือ
อืมไปคู่กัน
แผนปัจจุบันเนี่ยเขารักษาในเรื่องของ emergency เนาะ
ใช่ใช่
แต่พอถ้าเป็นเรื่องของถ้าถึงได้ติดตามคุณหมอว่าสุดท้ายเนี่ยคุณหมอยังรักษาคนไข้แบบองค์รวมเนี่ย
ครับครับ
อันนี้มันคือความยั่งยืนในการรักษาคนไข้
อืม ครับ
สุดท้ายมันต้องส่งต่อให้แผนไทยที่รักษาแบบองค์รวมคนไข้ก็จะโรคอัมพฤกษ์โรคอัมพาต
อืมอืม แผนไทยก็มี
ถูกต้องเพราะมันคือเรื่องระบบลมในร่างกาย
อ๋อเอามาพูดเอาพาดกลายเป็นเรื่องของลม
ระบบลมในร่างกายอย่างเดียว
การเดินทางลมไม่สมบูรณ์
ถูกต้องถูกต้องแต่เรื่องของสามโรคนั่นก็คือ
อืม
มันเป็นโรคอะไรอะ เกี่ยวกับชีวิตประจำวันอะมันก็ไม่ได้แก้ด้วยยามันต้องแก้ด้วยพฤติกรรมและอาหาร
อืมอืมอืมใช่
เราก็เลยมาทำเรื่องนี้จนมาเป็นสว
แล้วตอน ไม่เป็นสวแต่เป็นสวที่
<laughs> ใช่
active
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการพึ่งพาตัวเอง
ใช่ถูกต้อง
พึ่งพาตัวเองเพราะว่าพี่ติ๊กเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพี่เปียกชวนผมอยู่ทุกวันอะ <laughs> มาปลูกผักกินหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะสรุปว่าทำไมเหรอมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอพี่ติ๊ก
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ คือด้วยโควิดที่ผ่านมาเนาะแต่ก่อนเราเนี่ยเราทำมาก่อนหน้าโควิดแล้วล่ะเรารู้เลยว่าเวลาที่เกิด เศรษฐกิจไม่ดีหรือโควิดต่างๆเนี่ยเราอยู่ได้แบบสบายอ่ะเรามีอาหารอยู่ในบ้านรอบบ้าน
อืมอืม คือพี่ติ๊กใช่ไหมนี่คือตัวเองพูดถึงตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ ตัวเองเลยเราทำมาตั้งแต่เฟสตัวเองออกจากกรุงเทพเฟสตัวเองออกจากการเรียนไฟแนนซ์การอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นผลพลอยได้ที่เราคิดอย่างเป็นระบบ
อืมอืม
พอเรามาใช้ชีวิตอย่างนี้เรามีการปรับให้ บริเวณบ้านเราเนี่ยมีระบบดูแลทั้งเรื่องสมุนไพรทั้งเรื่องอาหาร ทั้งเรื่องพฤติกรรมในการออกกำลังกายคือมันครบวงจรหมดเลยเพียงแต่เราต้องคิดเป็นระบบในการหารายได้เข้า
อืม อืมช่วง อ่า คือแสดงว่าช่วงโควิดนี้พี่ติ๊กสบายเลยสบายเลย
โอ้สบายแล้ วจะบอกว่าชอบมากเพราะทุกอย่างมันเงียบแล้วก็สิ่งแวดล้อมสะอาด
อืม
ไม่มีควันรถ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็เป็นข้อดีของโควิดอย่างหนึ่งนะ
นี่แหละเพราะ ว่าเออใช่แต่ว่า
อืม
คนที่เตรียมพึ่งพาตัวเองเนี่ยผมคิดว่าโรคระบาดเนี่ยไม่แน่นะว่าจะกลับมาอีก
ใช่ แน่คิดติ๊กติ๊กติ๊กว่าชัวร์กลับมาแน่นอน
เขากลับมาอีกแน่นอนจริงๆกลับมาอีกแน่นอน เขาเรียก global health security
ถูกต้องถูกต้อง
อันเนี้ยมันยังไม่มี
อ่า
แล้วก็ภัยสงคราม
โอ้แน่นอน
ไม่คิดว่าจะเกิด
แน่นอนเราอยู่ได้นะ
ก็เกิด
เออ
แล้วคนที่อยู่บ้านอยู่ตรงนั้นโอ้โหแย่เลยเนาะ
อยู่ได้เลยถ้าเราเตรียมรับมือทั้งเศรษฐกิจทั้งโรคระบาดและภัยสงคราม
อืม อืม
ถ้าเราปลูกผักกินเองมีอาหารมี
อืม
ยาคือปัจจัยสี่ถ้าเรามีอยู่ในบ้านอะยังไงก็เราก็รอด
ใช่ซึ่งเสื้อผ้าเรามีอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ยารักษาโรคแน่นอนก็จะต้องหาบ้างสมุนไพรก็มี
หาโรคสมุนไพรบ้านเราเยอะแยะ ใช่
เนาะที่อยู่อาศัยเราก็มีอยู่โอ้เหลืออาหารการกินอีกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกเองกินเอง
มีอยู่แล้วใช่ ใช่ใช่ โหสุดยอดนี่ก็เลยพอเรามาเป็นสวเราก็เลยฉุดคิดว่าเรื่องนี้มันควรจะใส่ชุดความคิดให้กับคนไทยเพราะคนไทยมีต้นทุนที่ดีอยู่แล้ว
อยู่ได้เลย ครับ จริง
แต่ด้วยยุคอุตสาหกรรมที่มัน ทำให้เราเปลี่ยนแปลงความคิดไปไม่
อืม อืม
ได้ดูรากของเราที่เคยเกิดมาเป็นยังไงทั้งที่ต่างชาติเนี่ยอยากจะ
อืม
ได้แผ่นดินสุวรรณภูมิเรามากแต่เราไม่ได้เห็นคุณค่า
อืมอืมอืม นั่นนะสิ เออ น่าเสียดายคนไทยเองเนาะ
ของแผ่นดินเรานะใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ก็เลยพยายามที่จะ
โอเค
ทำให้ภาคประชาสังคมเราเนี่ยตื่นตัวมากขึ้นแล้วก็ประชาชนต้องรู้ว่าเขามีของดีอยู่นะ
มีของดีอยู่เนาะ
ใช่ใช่
สุดท้ายพี่ติ๊กถ้าจะฝากให้ทุกคนเนี่ยหัดที่จะเริ่มพึ่งพาตัวเองได้พี่ติ๊กว่า
ค่ะ
มันควรจะเริ่มต้นจุดไหนก่อน
คือ หลักเศรษฐกิจพอเพียงอย่างที่พ่อหลวงบอก
อืม
คืออย่างที่เคยอภิปรายไปว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราอยู่แบบยากจนเราคืออยู่อย่าง พอเหมาะพอดีกับวิถีชีวิตของเราเราขาดอะไรเราเติมอะไรที่ไม่จำเป็นแล้วมันเป็นไปตามวัตถุนิยมหาเหตุผลกับมันก่อนว่า
อืม
มันจำเป็นในชีวิตไหมอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ
อืม อืม
เราถามว่าบางทีเราต้องตามเทรนด์มันไหม
อืมเรามีพอใช้ก็พอแล้ว
กับสิ่งที่เราใช่กับสิ่งที่เราบางทีโทรศัพท์เครื่องนึงเนี่ยเราใช้งานมันหมดไหมในฟังก์ชันเราเยอะนะ
อืม ไปหมดอ่ะผมยังไม่หมดเลยเนี่ยผมก็ได้แต่ตั้งอัดไว้เนี่ยจำเป็นแค่นี้แหละ
อันนี้คือ <laughs> ใช่ นี่คือการประมาณตัวเองก่อนแล้วเราจะไม่ฟุ้งเฟ้อไปกับสิ่งที่เข้ามาแล้วพื้นฐานปัจจัยสี่เราอะถ้าเป็นไปได้เราก็ปลูกหนึ่งมันก็
อ่า ใช่
safety กับ สุขภาพของเราด้วย
ครับ
นะแล้วก็ทำให้เราแข็งแรงในตัวด้วยอะไรอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็อยากฝากไว้ให้ทุกคนลองหันกลับมาดูตรงเนี้ย
ครับผม
แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว
อ่า ครับ
ได้ช่วยเหลือกันคือ
ยังไงยังไงยังไงอ๋อ
ถ้าเราปลูกผักเราไปพ่อแม่กันมาช่วยปลูกผักกับลูกๆเสร็จแล้วพอผักโตลูกรดน้ำให้หน่อยนะคือมันมีความสัมพันธ์ที่ได้อย่างน้อยก็ได้สื่อสารกัน
อ๋อ อ่า ไม่แล้วลูกจะไม่บอกแม่เป็นรถเอง
<laughs> นั้นก็ไม่ต้องกินผักนะ <laughs> อะไร เสร็จแล้วพอนั้นก็เก็บผักมา
โอเค จริงๆการทำกิจกรรมร่วมกันมันเกิดความสัมพันธ์ในครอบครัวพี่ติ๊กกำลังจะสื่ออย่างนั้น
คุกกิ้ง ถูกต้อง ใช่ มันได้ผลสะท้อนในหลายๆประเด็น
อืม
เพราะว่าอันนี้คือที่เราได้จากตัวเองไง
โอ้ ครับ
คือความสัมพันธ์ในครอบครัวมันก็ดีขึ้นลูกๆหลานๆก็อยากเห็นแล้ว
อ่าอ่า อ่าอ่า
สิ่งที่เราทำเป็นต้นแบบเนี่ยบางทีเราไม่ได้บอกนะแต่เด็กๆลูกๆเราเนี่ยเขาเห็นจากสิ่งที่เราทำ
อืม ครับเขาก็ทำตามนั้นแหละ
เขาทำตามแล้วเขารู้สึกว่า วิถีชีวิตเก่าๆที่เขาไม่เคยเห็นเขาได้เห็น
อืม
เหมือนเมื่อก่อนที่เราเห็นพ่อแม่เราทำนาแล้วยุคหนึ่งเนี่ยมันหายไป แต่มันยังมีความทรงจำอยู่เรารู้สึกว่าอันนั้นมันรื้อฟื้นกลับมาได้แล้วมันคือความมั่นคงทางอาหาร
อืมอืม อืม โอ้โหพูดงี้แล้วนึกถึงเฮียไอเมื่อกี้เลยเฮียไอนี่พูดแล้วทำให้ผมแบบนึกถึงตอนเด็กๆตอน EP ก่อนโอ้โหใช่มันบรรยากาศมันดีเนาะ
<laughs> ใช่ไหมนึกถึงบ้านเลย ถึงบ้าน ใช่ใช่
จริงๆแสดงว่า ประเทศเราอ่ะมันคู่กับเกษตรกรรม
คู่กัน
มาโดยตลอด
ใช่
เนาะแต่ตอนนี้เรากำลังจะปฏิวัติไปเป็นอุตสาหกรรมจะไปเป็นอะไรแล้วภาพความสุขสมัยก่อนมันหายไปเยอะจริงๆเนาะ
อืมอืม ค่ะ หายไป อืมอีกสิ่งหนึ่งที่ทำไมภาคการเกษตรเราถึงยังเป็นหนี้อยู่เนี่ยอย่างตัวเองเนี่ยเป็น young smart farmer คือเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยบางทีเราก็พยายามที่จะใส่ชุดความคิดใหม่ให้กับเกษตรกรรุ่นเก่าแต่บางครั้งมันยาก
อืม อืม
พอยากเนี่ยเราก็จะไปบอกกับลูกหลานเขาที่เขาอยากจะกลับไปช่วยเกษตรกรรุ่นเก่ารุ่นพ่อแม่ว่า
อ่า ครับ
เปิดโอกาสให้เขาได้มีพื้นที่แสดงความสามารถในการผลักดันภาคการเกษตรแล้วจะประสบความสำเร็จ
อืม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  อืม อืม
อืม
โอเคโอ้วันนี้มีประโยชน์มากเลยคุยกับพี่ติ๊กขอบคุณมากที่เสียสละเวลามา
โอเคขอบคุณค่ะยังเป็นแฟนคลับคุณหมออยู่ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้โหขอบคุณ ผมก็จะต้องเริ่มปลูกผักจริงๆจังๆกันทีละขอบพระคุณพี่ติ๊กนะครับ
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ไปพบกันใหม่นะครับ
ค่ะ
ท่านครับท่านต้องกด stop สิครับท่าน <laughs> นี่ใช้เลยขา